สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือสถานการณ์หนี้สาธารณะของญี่ปุ่นนะครับ มีข้อมูลบอกว่านี่เป็นประเทศที่หนี้สูงติดอันดับโลกเลยนะ ตัวเลขหนี้ต่อ GDP นี่พุ่งไปกว่า 260%แล้ว
ค่ะ สูงมากจริง ๆ ค่ะ
พอเห็นตัวเลขนี้ปุ๊บคำถามแรกเลยคือ อ้าวแล้วทำไมประเทศที่แบบว่าแบกหนี้เยอะขนาดนี้ ถึงยังไม่ล้มละลายล่ะครับ ปกติเราได้ยินว่าหนี้เยอะๆนี่อันตรายมาก
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือสถานการณ์ของญี่ปุ่นนี่มันก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเรื่องหนี้สาธารณะนะคะ ปัจจัยสำคัญอันแรกที่เราต้องดูเลยก็คือใครเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลญี่ปุ่นกันแน่
อือฮึ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ พบว่าเกิน 90%เลยค่ะ ของหนี้สาธารณะญี่ปุ่นเนี่ยถือครองโดยคนญี่ปุ่นเอง แล้วก็สถาบันในประเทศไม่ว่าจะเป็นครัวเรือน บริษัทประกันกองทุนบำเหน็จบำนาญ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ นะคะ
อ๋อ
ซึ่งมันต่างจากหลายประเทศที่ต้องพึ่งเงินจากต่างชาติเยอะ ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าความเสี่ยงเรื่องแบบเงินทุนไหลออก หรือว่าต่างชาติจะมาเทขายพันธบัตรพรวดพราดอะไรแบบนี้ ก็น้อยลงไปเยอะเลย เพราะเจ้าหนี้ส่วนใหญ่คือคนกันเอง
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ นั่นลดความผันผวนจากข้างนอกได้เยอะมาก แล้วมันก็โยงไปปัจจัยที่ 2 ด้วยค่ะ คือบทบาทของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ
ครับ BOJ ทำอะไรบ้างครับ
คือ BOJ เนี่ยเขาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ผ่านนโยบายที่เรียกว่า QE หรือ Quantitative Easing
อ๋อ QE ที่เคยได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ การทำ QE ของ BOJ เนี่ย นอกจากจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจแล้วนะคะ มันยังเหมือนไปกดอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลให้ต่ำมาก ๆ ด้วย
ๆ อืม
ทำให้ถึงแม้รัฐบาลจะมีหนี้เยอะ แต่ต้นทุนกู้ยืมจริง ๆ มันก็ไม่ได้สูงอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ
น่าสนใจมากครับ แล้วการที่ BOJ เข้าไปถือพันธบัตรเยอะขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่ไหมครับ
ก็มีคนพูดถึงอยู่ค่ะ มีนักวิเคราะห์บางส่วนชวนก็มองว่า เอ๊ะ มันเป็นการบิดเบือนกลไกตลาดหรือเปล่า แล้วก็อาจจะสร้างปัญหาทีหลังได้ถ้าเกิดจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย หรือต้องลดขนาดงบดุลลงแรงๆ อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้นะคะ มันก็ช่วยให้รัฐบาลจัดการหนี้ได้ง่ายขึ้นจริงๆอ้อแล้วก็มีอีกปัจจัยที่เมื่อก่อนสำคัญมากคือเรื่องอัตราการออมของคนญี่ปุ่น
อัตราการออม
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนคนญี่ปุ่นน่ะออมเงินเก่งมาก อัตราการออมสูง มันก็เลยมีแหล่งเงินทุนในประเทศเยอะมาก แม้ว่าช่วงหลังๆ อัตราการออมจะลดลงไปบ้างนะคะ แต่โครงสร้างเดิมๆ มันก็ยังเอื้อให้หนี้ถูกถือในประเทศอยู่ดี
เข้าใจแล้วครับ นอกจากเรื่องโครงสร้างหนี้กับบทบาท BOJ แล้ว เรื่องความเชื่อมั่นล่ะครับ เกี่ยวด้วยไหม
แน่นอนเลยค่ะ ความเชื่อมั่นนี่อาจจะจับต้องยากหน่อยแต่สำคัญมากนะคะ คือทั้งนักลงทุนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เขาก็ยังเชื่อมั่นในเสถียรภาพเศรษฐกิจญี่ปุ่น แล้วก็เชื่อว่าญี่ปุ่นจ่ายหนี้คืนได้ ถึงแม้ตัวเลขหนี้จะสูงลิ่วก็ตาม
อือหือ
แล้วสกุลเงินเยนเองจริง ๆ ก็ยังถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven ในบางช่วงเวลาด้วยซ้ำไปค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างคือหนี้ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นหนี้ระยะยาว แล้วก็ส่วนใหญ่มากๆ เป็นสกุลเงินเยน ความเสี่ยงเรื่องค่าเงินผันผวน หรือการผิดนัดชำระหนี้ระยะสั้นๆ แบบที่บางประเทศเจอก็เลยน้อยกว่าเยอะค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัยมันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ คือจะมองแค่ตัวเลขหนี้ต่อ GDP อย่างเดียวไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นหนี้ญี่ปุ่นนี่มันสะท้อนคำถามที่ใหญ่กว่านั้นนะคะว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือตัวชี้วัดความมั่นคงทางเศรษฐกิจจริง ๆ กันแน่ คือตัวเลขหนี้สูงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องทั้งหมดก็ได้
อืม
การที่ญี่ปุ่นยังยืนอยู่ได้ทั้งๆที่หนี้เยอะขนาดนี้นะคะ มันก็ชวนให้เรากลับมาดูโครงสร้างเศรษฐกิจ การเงินภายในประเทศเขา ความยืดหยุ่นของนโยบาย แล้วก็ความเชื่อมั่นที่คนในชาติและนักลงทุนทั่วโลกยังมีให้ญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนให้ประเทศอื่น ๆ ได้ศึกษาเหมือนกันค่ะ
กว่าแค่ตัวเลขหนี้ที่เราเห็นเห็นกัน หรือบางทีเพดานหนี้ที่แต่ละประเทศรับได้ มันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างข้างในที่ไม่เหมือนกันเลยจริง ๆ